ผู้ใช้ TikTok คุณนิทาได้โพสต์คลิปวิดีโอระบุแคปชั่นว่าเสียใจด้วยเพื่อนกันตลอดไป โดยในคลิปจะเป็นภาพของรถแห่ที่ติดเครื่องเสียงพร้อมเปิดเพลงเราและนายของวงโลโซจอดอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งหน้าบ้านก็มีคนหลายคนยืนมุงและตะโกนร้องเพลงดังกล่าว ซึ่งข้อความในคลิประบุว่ารถแห่งานบวชผ่านงานศพเพื่อน นาคเลยบอกรถแห่จอดเปิดเพลงเพื่อไว้อาลัยแก่ผู้วายชน โดยมีความเห็นที่ระบุว่าเรื่องราวดังกล่าวน่าประทับใจมากๆ แสดงให้เห็นถึงความรักที่เพื่อนมีให้กับเพื่อน แม้ในวันนี้เพื่อนจะไม่มีลมหายใจแล้ว แต่ก็ยังได้รับเกียรติในครั้งนี้ หลายคนเห็นแล้วนึกถึงเพื่อนของตัวเอง จากนี้ไปจะตั้งใจมอบแต่สิ่งดีๆให้กับเพื่อนก่อนที่จะไม่มีโอกาสแบบนั้น พร้อมทั้งชื่นชมนาคที่นึกถึงเพื่อน ขอให้บุญพระเหลืองนำพาเพื่อนของนาคไปสู่ภพภูมิที่ดี น้ำตาไหลตามเลย ซึ้งถึงคำว่าเพื่อนแท้ที่รักมาก อนุโมทนาบุญด้วย ขอให้เพื่อนไปสู่สุคตินะครับ และขอให้นาคที่บวชได้บุญหลายๆ จากนั้นเจ้าของคลิปก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าคนที่ยืนอยู่หน้าบ้านทุกคนคือเพื่อนของนาค และเพื่อนของผู้เสียชีวิต บ้านในคลิปคือบ้านงานบวช ส่วนบ้านหลังถัดไปที่ลงไปในซอยนั้นคือบ้านงานศพ